สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง 2แสบ Chanel มาอีกแล้วครับ มาอีกคือเก่าเหมือนเคยครับ เสี่ยนนท์ครับพี่น้อง เสี่ยนนท์ เสี่ยนนท์สิเลิกกินซอยจุ๊เพราะหยังครับพี่น้อง นะครับ ผู้ใดได้เบิ่งทางเพจหนุ่มโจ สาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนะครับ เพิ่นก็ได้ลงคลิปเนาะครับพี่น้อง ลงคลิปบอสโจนี่แหละครับ กับเสี่ยนนท์แล้วก็อาจารย์มอสมือมิกนี่แหละครับ เพิ่นได้จับไม้จับมือกันเลยครับ กับบอสโจนะครับ สำหรับทางเสี่ยนนท์นะครับ ครับ เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงของบอสโจนี่แหละครับเนาะ หรือบอสของเครื่องเสียงนี่แหละครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เพิ่นก็ได้จับมือกับบอสโจแล้วครับว่าเพิ่นสิเลิกกินซอยจุ๊1อาทิตย์แม่นบ่ครับ ผู้ใดชวนก็บ่กินนะครับเนาะ นะครับ สืบเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่ากินแล้วท้องผูกนะครับพี่น้องเนาะ บางท่านนะครับ กินเข้าไปแล้วก็อาจสิ เขาเรียกว่าหยัง ท้องผูก หรือถ่ายยากเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับกินเนื้อนะครับ นะครับ ซอยจุ๊นะครับเนาะ บางท่านอาจสิบ่ชอบทานดิบนะครับ หรือว่ากระเพาะอาจจะบ่รับอาหารประเภทของดิบเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่บุคคลนะครับเนาะ คันผู้ใดกินซอยจุ๊บ่อยๆก็ถ่ายท้องบ่อยๆเด้อครับเนาะ เดือน 2 เดือนถ่ายเทื่อนะครับ พี่น้องครับ ถ่ายท้องนะครับเนาะพี่น้อง นะครับ มื้อนี้เพิ่นก็จับไม้จับมือสัญญากับบอสโจนะครับ จากนี้ไป1อาทิตย์นะครับ เพิ่นสิอดให้ได้ครับพี่น้องครับ สำหรับเสี่ยนนท์ครับ อดอาหารประเภทเนื้อสดนะครับเนาะ หรือเขาเรียกว่าซอยจุ๊นะครับ เขาเรียกว่าหยังอะ ซอยจุ๊จะเป็นอาหารที่แบบยั่วๆครับ สวัสดีครับคุณอาทิตย์ครับ ครับ เป็นอาหารแบบยั่วๆนะครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดเห็นก็อดใจยากครับ ห้ามใจยากเนาะ สำหรับอาหารซอยจุ๊นะครับ เมนูซอยจุ๊นะครับ อาจารย์มอสเพิ่นก็ได้บอกว่ามันของอาจจะย่อยยากแหน่จักหน่อยนะครับ สำหรับอาหารสด อาหารเนื้อนะครับ เสี่ยนนท์ครับ เสี่ยนนท์ นะครับ กินเนื้อก็อาจสิ บางคนอาจจะบ่ถูกนะครับ กับท้องนะครับเนาะ อาจจะทำให้ เขาเรียกว่าหยังอะ ถ่ายยากเนาะ ท้องผูกนะครับ คอยเบิ่งเด้อพี่น้อง จากนี้ไป1อาทิตย์นะครับ คันผู้ใดเห็นเสี่ยนนท์กินซอยจุ๊ท้วงได้เลยพี่น้อง แต่เราจับมือกับบอสโจแล้วเราบ่น่ากินแล้วครับ เออนะครับ ซื้อให้กินได้ครับเสี่ยนนท์บอกนะครับ เดี๋ยวเพิ่นซื้อให้กินได้นะครับพี่น้องนะครับ อย่างบอสโจเราก็บ่กินนะครับ อาหารประเภทเนื้อนะครับเนาะอาหารซอยจุ๊หรือเนื้อสดนะครับ เราก็บ่กิน เห็นเราบอกว่าบ่กินตั้งแต่เราไปอยู่เมืองนอกแล้วครับ กลับมาเราก็บ่กินเลยนะครับเนาะ เออนะครับ ผู้ใดบ่กินได้ก็ดีครับผมสำหรับอาหารประเภทเนื้อสดเนาะเพราะว่ากินแล้วก็ต้อง เป็นอาหารอีสานพื้นบ้านเรานี่แหละครับ แต่ว่าก็ต้องถ่ายท้องนะครับเนาะกินเนื้อสดบางคนบางท่านกินเข้าไปแล้วท้องอาจจะผูกนะครับเนาะนะครับคันผู้ใดนับถือพระพิฆเนศเนาะหรือนับถือพระศิวะหรือพระ เนี่ยครับ นับถือฮินดูเนี่ยครับศาสนาฮินดูอาจจะบ่กินเนื้อนะครับเนาะอย่างบอสโจเลาก็ถือว่าเลาก็นับถือพระพิฆเนศนะเพราะว่ามีศาลพระพิฆเนศนะครับ อยู่โดมเลาเนาะโดมสาวน้อยนะครับเนาะครับ ที่เอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจที่เอาไว้กราบสักการะบูชาขอพรนะครับเนาะมาวางนะครับนะครับเข้ามาลุ้นกันครับเอามาคอยเบิ่งครับว่าเสี่ยนนท์สิอดใจได้บ่ครับพี่น้องภายใน1อาทิตย์นี่ครับห้ามชวนเลาเด้อพี่น้องเดี๋ยวตะบะเลาสิแตกเลาบอก นะครับพี่น้องแต่เราก็บอกสัญญากับบอสโจแล้วว่าตะบะแตกส่ำใดก็สิบ่กินนะครับ1อาทิตย์จากนี้ไปนะครับเนาะจับมือกันเป็นหมั้นเป็นหมอแล้วครับ ขอเบิ่งคลิปได้ครับทางเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสด็จครับพี่น้องครับนะครับ ฝากไว้ครับสำหรับงานเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องมื้ออื่นครับมื้อแล้วครับเห็นไหมไม่จับเลยเดี๋ยวก่อนเอามาวาง เอามาวาง เอามาวาง ปล่อยหลุดมือแล้วก่อนนะครับ มาลุ้นครับว่าเสี่ยนนท์สิอดใจได้บ่ครับห้ามไปชวนเราเด้อพี่น้องห้ามไปชวนเราเด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสองแสบ Channel นะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องสองแสบ Channel เลยเด้อครับพี่น้องครับนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดครับ149 บาทครับทางปฏิสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับพี่น้องครับซับไลน์นี่ก็สวัสดีครับ
สีไม่น่าถือจะมานั่งนี้เดี๋ยวเก็บที่หน้า